I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะ พอดีว่าตัดจบไปตอนที่เราไปลุยที่เก็บของเก่านะครับ แต่ว่ายังเหลือที่โรงงานประหลาดอยู่นะ เพราะว่าเรายังทำไม่สำเร็จนะครับ มา เดี๋ยวเราค่อยๆจัดการซอมบี้ที่นี่ไปแล้วกัน ตอนนี้ผมยังซ่อมแซม เขาเรียกว่าอะไรตกแต่งบ้านของคนในหมู่บ้าน ยังไม่ได้สักหลังเลยนะครับ ต้องมาตามเก็บไฟแล้วก็อุปกรณ์อีกเล็กๆน้อยๆนะ ในการตกแต่งบ้านแต่ละหลังนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะตกแต่งบ้านของช่างทำปืนก่อน เดี๋ยวค่อยไล่ไปว่าจะทำบ้านหลังไหนต่อนะ แต่บ้านที่ใกล้ที่สุดที่ผมว่าจะไปทำก็น่าจะเป็นบ้านของ ของใครนะที่อยู่ข้างๆหมอพลังจิตใช่ไหม น่าจะเดินใกล้ ต้องทยอยทยอยไล่ทำไปครับ ในระยะเวลาที่เหลือน่าจะเพียงพอกับการ อ่า เก็บของมาเติมนะ ทั้งหลอดไฟด้วยแล้วก็ท่อทองแดงด้วยนะครับ วนกันต่อไป อันนี้เสียงจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะทุกคน เพราะว่าใช้ไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไมค์ไวเลสนะ ไม่ใช่ไมค์สาย ดังนั้นอาจจะมีเสียงเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าตอนช่วงทำคลิปตอนเช้าๆหรือกลางวันเนี่ย เสียงรอบข้างมันจะเยอะมากๆ ต้องใช้ตัวนี้ในการอัดคลิปนะครับ มันก็จะตัดเสียงได้ดีกว่าไมค์สาย แต่ไมค์สายเสียงดีกว่าตัวนี้นะ อืม ปืน ปืนแมกนัมนี่คือแบบยิงได้ใจมาก สงสัยต้องไปคาบทิ้งไว้ละ สะสมมาเยอะเหมือนกันนะ อืม ไม่แน่ใจว่าของที่เหลือที่มัน เอ้า ปัดผิด อ่ะ ไม่เป็นไร จะบอกว่าไม่แน่ใจว่าของที่เหลือที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไอ้ลูกปืนแล้วก็ผ้าไอ้หนังฟอกแล้วเนี่ยนะ ต้องมาใช้บ้านหลังไหนหรือเปล่าผมจำไม่ได้เลยอะ ความจำในส่วนนี้หายไป มันปีกว่าแล้ว มันปีหนึ่งแล้วทุกคนในการที่จะเล่นอีเวนต์นี้ไง กดตบไป หลายคนก็วันนี้หยุดแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์หยุดแล้วแหละ แล้วก็หยุดยาวกันไปเลยเนาะ ได้เวลาพักผ่อนกันยาวๆครับ ยาวๆในที่นี้น่าจะกี่วันนะ ห้าวัน หกวัน เจ็ดวัน แปดวัน ประมาณนี้มั้ง แต่ถ้า ถ้าเป็นทำงานกะหรือแบบทำงานอื่นๆก็อาจจะน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับ สู้ๆนะทุกคน อื้อหื จริงๆมันน่าจะมีอาวุธที่โจมตีระยะใกล้แล้วก็โจมตีแรงกว่านี้นิดนึงเนาะ หมายถึงว่าสามารถตีพวกนี้เข้าอะไรแบบนี้ แต่นี้มันก็ตีเข้าเยอะแล้วนะ ถ้าเทียบกับอีเวนต์อื่นๆนะครับ อย่างถ้าเอาอีเวนต์นี้ไปเทียบกับโซนหิมะ อาวุธพวกนี้ยังตีแรงกว่านะ แต่ปืนนี่แรงจริง ปืนแรงจริงแรงจังมากเลย ว่าจะเอาไอ้ลูกซองมาลองยิงดู เห็นเขาว่าแรง แต่อันนี้ก็แรงนะเห็นป่ะ นัดละสามสิบห้า เอาไปซ่อมได้หรือ เอาไปซ่อมได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ถ้ามันเหลือนิดเดียวเดี๋ยวผมเก็บไว้ดีกว่านะครับ ตอนนี้เราได้ประสบการณ์มาจากปีที่ผ่านมาว่าถ้าเป็นอาวุธที่ได้จากอะไรพวกเนี้ย เราเก็บเอาไว้ อ่า เก็บเอาไว้ในการ รีไซเคิล ดีกว่า ไม่ใช่ รีไซเคิล ซ่อมแซมดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปซ่อมเนี่ยเรามีโอกาสได้ใช้อีก แต่ไม่แน่ใจว่าจะเข้าเครื่องซ่อมได้หรือเปล่าอีกนะ ล่าสุดก็คือกดพลาด เอาดาบไฟไปรีไซเคิลที่ปั๊มน้ำมัน เรียบร้อยเลยครับ สี่วันหายไปเลย จากการเติม เอออืมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเติมอีกอยู่แล้วแหละ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเติมอะไรดีนะครับ เติมปันผลหรือเปล่าเห็นน้อง มีคอมเมนต์บอกว่าให้ถ้าจะเติมท่อเติมปันผลดีกว่าประมาณนั้นนะ เออก็น่าสนใจดี เดี๋ยวรอ วี ไอ พี อันนี้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยกดเติมใหม่ มันจะได้ใช้ไปยาวๆครับสำหรับ วี ไอ พี ไปเอาของฟรีด้วยแล้วก็ไปหมุนวงล้อฟรีด้วยนะครับคือเมื่อวานถ้ารวมคลิปนี้ไปผมก็จะได้นอนประมาณกี่ทุ่ม <laughs> ก็เลยขอแบ่งไว้เป็นคลิปนี้นะครับ พาร์ทนี้แล้วกัน มาให้ดูตอนช่วงกลางวันนะฟาดไปเลย ตรงนี้มีซันตาชั่วเนาะ แต่เราไม่กลัวแล้ว เพราะว่าเรามีอาวุธปืนที่ยิงแรงๆ อืม แรงพอสมควร ไม่แน่ใจว่ามันตัดเสียงนกได้เปล่า ตอนนี้คือนก นกร้องรอบบ้านเลยครับ เพราะว่าต้นไม้รอบบ้านของผมมันเยอะไง ต้นใหญ่ๆอ่ะ แล้วไหนจะมีไอ้ต้นหม่อนเนี่ย ต้นหม่อนคือนกมันชอบมากินนี่ไง ต้นไอ้ผลหม่อนสุกๆอ่ะ คือมันหวานเนาะ นกกระจิบนกอะไรไม่รู้เต็มเลย แต่ผมชอบเก็บใบไปทอดกินทุกคน เคยกินไหมใบ หม่อนทอด ชุบแป้งทอดอร่อยมาก เหมือนสาหร่ายเลยอะ ดูจาก ติ๊กต็อก มา เออ อร่อย พูดแล้วเดี๋ยว ทำคลิปเสร็จไปเก็บมาล้างแล้วทอดกินเนี่ย เป็น snack นะครับ โอเค จะได้เอาไอ้พวกนี้ไปตกแต่งบ้านคนนะ ตรงนี้มีเวนติโก้ นี่เจอเอ้ย มีลูกกระจอกนี่ มันจะทำให้เราเสียลูกกระสุนปืนฟรีๆไง ลูกกระจอกเราเอาอาวุธธรรมดาโจมตีก็ได้ครับ แต่ว่า แต่ก็ต้องใช้อยู่ดีอะมา ยิงเข้าทีละสามสิบห้า แรงนะ ไม่ใช่ไม่แรงนะ แต่ขยันยิงหน่อย คือจริงๆปืนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยไง เอามาใช้ในอีเวนต์นี้ก็โอเคนะ อ๋อทุกคน ช่วงนี้มีอีเวนต์เสบียงนะครับ ใครที่ยังไม่มีกระเป๋าดำอย่าลืมไปเก็บแต้ม อ่า เสบียงให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ มีโอกาสลุ้นกระเป๋าดำด้วยนะ นอกจากกระเป๋าดำแล้วยังมีของอื่นๆอีกนะครับ ที่แบบสำคัญสำคัญแล้วก็ เป็นไอเทมสำคัญในการใช้ในเกมนี้ ลองเก็บให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย ดูนะ คุณอาจจะติดใจก็ได้นะ บางทีอาจจะได้แบบปืนดีๆสักกระบอกหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะได้แบบกระเป๋าดำนะครับ ของอื่นๆอีกเยอะแยะบาบาบา <laughs> อยู่ที่ว่ามันจะสุ่มอะไรมาให้เรานะ นี่ล่าสุดผมได้อะไรไปนะ นั่นสิ ได้อะไรไป <laughs> เอ้าลืมเฉยเลยว่าได้อะไรไป ไปโอเค เราจัดการมาแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกลับไปที่หมู่บ้าน เฮสเดลิส ครับ ก็คือจะเอาไฟนั่นแหละไปเติมที่ อ่า บ้านของช่างทำปืนนะ ว่าแต่ช่วงนี้เกมใครมีอาการแหลกๆเหมือนผมบ้างไหม อัดคลิปไปทำไมมันแหลกวะ แหลกอีกแล้ว กลับมาแหลกอีกแล้ว หรือผมยังไม่ได้รีสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวลองรีสตาร์ทเครื่องก่อนเล่นดูแล้วกัน รอบหน้านะครับ เอาไว้ทำคลิปคืนนี้ อืม เอ้า แล้วดาวฉันไปไหนล่ะ เฮ้ย นี่เมื่อกี้ผมเห็น ผมเห็นอยู่นะว่าผมเก็บดาวมาไม่ใช่เหรอ อะไรวะ เฮ้ย ผมจำได้ผมเก็บดาวมา เดี๋ยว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 กลับ กลับไปเอาที่ โรงงานประหลาดแป๊บนึงทุกคน อะไรกันเนี่ย หรือผมไปหยิบสลับกับอะไรมาวะ เมื่อกี้ผมเอานี่ออกบุหรี่ออกแสดงว่า ผมไป หยิบสลับกับบุหรี่มาแน่ๆเลยอะ เดินสายหน่อยนะ อ่า ตอนนี้ผมเดินหมู่บ้านพลังจิต ไอ้คุณหมอพลังจิตเสร็จแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเย็นนี้ค่อยเจอกันครับ กับ quest ของหมอพลังจิต แต่ตอนนี้ขอไปเอา ไปเอาดาวก่อน อยู่ห้องไหนอ่ะ ผมไปสลับห้องไหนวะ ที่อันนี้ เก็บเก็บไปก่อน ห้องไหนขอหาก่อน ห้องนี้มีอะไรอ่ะ เนี่ยบุเอ้ยบุหรี่ก็อยู่อันนี้นี่หว่า หรือห้องนี้ ผมว่าห้องนี้แน่ๆเลย ห้องสุดท้ายที่เราออกอ่ะ น่าน คือบางทีเวลามันแหลกๆกระตุกกระตุกมันก็หยิบผิดไง มันเลื่อนผิดแบบเนี้ย หรือมัวแต่คุยเมื่อกี้ไม่รู้ มาเติมดาวให้บ้านนี้ครับ จะเป็นหลังแรกที่เราได้ตกแต่งสำเร็จเรียบร้อย ฟลุป ตึ้ม นี่เป็นไง ดูสวยหรูขึ้นมาทันทีนะครับ เหมาะกับช่วงเทศกาลนะ โอเค เดี๋ยว ต้องเอาปืนลูกซองมาคราฟกระสุนเราพร้อมหรือเปล่าไม่รู้ ต้อง ต้องไปดูที่บ้านก่อนนะ แต่ได้มาเยอะเหมือนกัน โอเคทุกคน ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ มา อ่า ทำคลิปให้มันสมบูรณ์นะ <laughs> จากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเก็บของไว้ที่นี่แล้วกัน โอเค รู้แล้วว่าเก็บตรง อ่า เก็บไว้ตรงนี้ไม่หายนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล ยี่สิบหก นะครับ อ่า ใกล้จะได้กระเป๋าหรือยังวะ เฮ้ย ใกล้แล้ว สามสิบห้า อืม สองสามวันนี้ได้แน่นอนทุกคน รวมทั้งกระเป๋าน้องหมาด้วย <laughs> โอเคทุกคน นั้นคลิปนี้ขอไปจบ จบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ บ๊ายบายครับผม
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย